สาม สี่
แม้ไม่ใช่มหาลัยในแสงสี มหาลัยในป่านี้ก็สดใส ไม่หรูหราใช่ใครหล่อความพอใจ ก็ยิ่งใหญ่
มอดิน มอดินแดง แห่งนี้ศรีเมืองขอนแก่น
ครับก็ยินดีต้อนรับน้องใหม่ทุกๆคนนะครับ เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับ กับการบูมเกตฮิวแล้วก็ร้องเพลงของพี่ๆนะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะค่ะขอขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ น้องๆเงยหน้าลืมตาขึ้นมาครับ ก็มีเรื่องจะมาชี้แจง